ไอ้ตำรวจเต้น สีแดงสีแดงนี่ปุ๊กเนี่ยอันนี้ปุ๊กนี่เน่าเน่าปุ๊ก
ที่ว่าเอากล้องมาโบ้โบ้ได้มากับกล้องอ่ะ
ฮะ เออ อยู่ปื้นบ่อัน มีกะหมอกหันก็มันอยู่ต่ำ อยู่ลุ่มพุ่นอ่ะ เออเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าไปอยู่ก่อน ก่อนที่เขาจะ
สองเดือนที่แล้วก็ต้องที่นะแต่แต่ว่า
ลิงลิงลิงแรกถ้าขึ้นมา
มันก็เปลี่ยนอย่างนั้นยิบ
งามเลยอ่ะ
แต่มันขนาดนี้
นี่ บ่มีจะได้พอลุ่มมุ่นน่ะ
ไหน
ปุ่นดู
มันมัน มันเหมือนตะกี้อ่ะ
เอออันอันอันตะกี้มันไกลเหรอฮะน่ะ
กี้มันอยู่ใกล้ ตะกี้มันยังแบบ โอ้โห เบิด
เออ
เหมือนกัน
อาหารวิ่งไปเอากล้องมายิ้มหรอ ว้าว
เต้นของโบ้มึงเนี่ยกะ
ฮะ
มึงเนี่ยกะเต้นโบ้
ใหญ่กว่านี้ หมอกกับหมอกทะเล แสงมันแบบสีทองดีเนาะ
ดีขึ้นไหม โอ้โหนะ
เออปุ่นนะกะ
อ๋อ ก็ที่มาตะกี้ไปใช่กะ
เออแม่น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 
เออ
น่ากะชุยถังที่เขามาตะกี้หันก็ปุ่นนะ
แล้วที่ว่าจะไปตะกี้ที่ไหน
ฮะ ลุ่มปุ่น
ที่เดียวที่เดียวที่ทางแยกตะกี้เหรอ
ไล่ช้าสองพันโอ้มุมนี่งามอ่ะ เนาะเหมือนเป็นเขื่อนเลยอยู่ลุ่ม
เอองามแต่
ปุ่นดูฝางอะน่ะมันจีแดดเดียวปุ่นนะ แต่มันเป็นหมอกควันเนาะ
มันไม่ใช่หมอกควัน
หมอกอย่างอะ
หมอกหนาวนี่แหละ
ว่าไปเลยเฮายังบ่หนาว